ไปไปเที่ยววัดบ้านขุนหารมาใช่ไหม
ครับใช่ครับ
แล้วไปเจอเจ้าอาวาสหลวงพ่อนะ
ครับครับ
หลวงพ่อแล้วทำไมเกิดวันเดียวกับหลวงพ่อเหรอ
ครับใช่ครับวันเกิดแล้วก็เดือนเกิดปีเกิด
แล้วหลวงพ่อก็ให้พระอะไรมานะอันไหนบ้างให้ให้ไหนบ้าง
ให้สามองค์เนี้ยครับ มีปลัดขิกแล้วก็องค์เนี้ยครับ แล้วก็องค์นี้สามองค์เนี้ยครับ
เขาบอกเขาบอกหลวงพ่อบอกว่าสามองค์นี้นี่คือได้มาจากไหนยังไง
การการคุณใส
อ่า
ได้มาจากสิบประเทศครับอินเดียเนปาลศรีลังกาภูฏานประเทศไทยครับแล้วก็ขุดใต้เจดีย์ครับ เจดีย์นะผมไม่แน่ใจว่าเจดีย์อะไรครับ
นี่ นี่ครับเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็เนี่ยนะครับ เหมือนกันหลวงพ่อให้มา ตาให้เนี่ย
สาธุ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ตาเหยียบอันนั้นให้หน่อยได้ไหม
ยัง ยัง ต้องสักสองสามรอบกูถึงจะให้
พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนให้ตาเหยียบพี่นะผมจะให้เหยียบบัญชีผมให้หน่อย
อ๋อ
เหยียบบัญชีงานผมอะ
จบแค่นี้